สบายดีพี่น้องบสบายดีทุกสุขสุขคนวันนี้จะสร้างขบานน้ำพาลูกบ้านมามากเพื่อนนี่น้องเลยเพื่อนที่เท้าแม่เพิ่นเคิดให้นะให้วัดเคิดให้วัดถวายให้วัดสบายดีพี่น้องบุกสุขสุคนพบพาอกันล้างกลาองคือเก่ากับแม่น้องคอมเนาะแล้วก็บพบพาอกับช่องคอมมีลูกชาวนาถือว่าวัอน,นี้เป็นเลิกง,งามยามดีพี่น้องอเฮอนที่ทเท้าแม่เพิ่นถวาย ขวัดในปีผ่านมาเนาะตอนนี้ก็าทางนายบ้านเพนกได้พาลูกบ้านทาเท่าแกมาหม,ม่างแล้วเนาะพนชิมหมางไปเห็นยังต่อก่อนนี่ชนใช้ชิลิวัตนะลุงมากไว้ยนาว่พี่แน <laughs> ม่มากๆเลยสิเพ็ดยังต่อวันนี้ ไปเห็ดชะลาบอบอันนี้ชะล,ลาดูแลดี่หนองเออไปเห็ดชะลาแคมน้ำโอเ้เป็นพนักมากที่นี่กระหายน้ำคือตอนเคนใหม่เนี่ปวกกินเกือบเบิดลังเออ <c oughs> ตอนเคนใหม่ๆนะ่ปปะปวกบุท่านนี่กินลายปานนี่เพราะว่าอันเขาแม่แล้วยังดูแลหักษาอายุตอนนะ่ะบัดหลังจากที่เป็นของร่วมมากแล้วก็ ถวายให้หวัดแล้วแล้วก็บเบิดความอดท,ทนต่อกับปวกเนาะแล้วก็เลยป้าให้ถลม่มทลายไปเลยมาหรับถ่ายแม่หนิหนินจังน้อยเด้อจังน้อยแม่พาไปเด้อแป้น,ปนฮะแป้นพาบอแด้จังนีิได้แต่ตัวได้ใส่กระเบื้องบ่มุ่นเบิดบอกกระเบือเ้องเบิ้งมาหรับแม่ลงก็หนครับอันนี้ก็สิาพาพี่น้องมาเบิง่งความสมามัคคีของอนาชาบา้านน้องซิโนโ่พงผงเฮา คือว่ามูอนี้ก็มีความสมัคีพร้อมเพียงกันหลายพี่น้องหม่างเฮือนสิแล้วเป็นลังแล้วว่าสันอันนี้เป็นเฮือนน้ำผักน้ำแห้งของพ่อแล้วก็แม่และะ้วก็อ้อ้อยคลองแม่น้องคลอมเนาะที่พากันปุ๊บขึ้นมาอ่าหลายปีแล้วแหละแต่แม่น้องคลอมเฮียนอยู่สั้นปฐมพุ่นละเนาะ กับอยากเข่าเศร้าปีละเฮือนลังนีแต่พอดีอนาตหลังจากที่พอเสียเคยน้องก็เป็นขอเป็นครัวเบิร์ตเลยเทาแม่เพม่อนก็เลยอ,อ่หยกเฮือนลังนีหายครับเศร้านางไายน้องกับหยกหายเศร้านางเนะเาะเฮือนลังนีแล้วพอดีมาปีสองพันสิบแปด คนตกช่วงเดือนฮกลวก้วพอดีผ่าผ่านะพี่น้องผ่าผ่าเสาเนี่นะเสาขวันนะเนาะเสากลมตัวทีอ่ะเซิงมือไ่น้องค้อมแล้วแหละอยู่ก้างหมูนะ,ะหัววีดนะผ่าผ่าพอดีอ่ะเสาเครื่อง,<า>งแตกเบิดแลว้วาน,นีแต่หลายคนหลายเบาเนาะบางคนแกนมันบอดดีสีเกี้ยงผ่าลงผ่าผ่าแบบนี้นะแต่เสานาั่งเพิ่นก็เลย เปลี่ยนใจเพิ่นว่าบ่เอาแล้วก็ส่งคืนให้ท่าแม่บ้ดนี่ท่าแม่เพิ่นก็ทามลูกแต่ละคนเนาะถามลูกแต่ละคนว่าตะกี้ว่าสิให้อ้ายอ้ายกับเอาาเื้อยไผ่แหละหลังจากที่สาวนางเพิ่นบ่เอาแหละใหายไก่ไอ่กับเอื้อยไผ่ผู้ที่อ่า อันนั้เป็นแม่ของอ่าน่องแตงโมนเนาะเพิ่นก็เลยว่าอุย้ยมันซ้ำรูวเลิ่นว่าอยู่ไปก็ย่ามันแพ้มันเพลินนะนะยานยานว่ามันห้อนมันล้นนะนะก็เลยบอเอานี่ยท้าแม่ก็เลยตัดสินใจถาวายขวัดในเดือนใดเดือน11บเอ็หรือเดือนสิปีสองพันเศ้าคือปีกายนี่พี่น้อง มาบ่าท่านตอนผนเริ่มมางเนาะพี่น้องเลยพี่น้องคอมกับฮาก็มาหอดเฮือนหวังได้นี่แล้วก็ขี่รถเล่งขึ้นมาพี่เลยเพราะว่าฮาก,มากม็มาเตยองเฮียนเนาะไปเขาองเฮียนอยู่พูละอยู่เมืองไซผู้ทองบ่เที่ยวด้เดือนไปลายแหละเที่ยวเร้ากับแรงทางนี้ก็เมน อ่าลุงเกตเอเนาะเพิ่นกำลังทอนตะปูโอ้ปวกินเบิร์ลนยเนาะเพดานเพดานบ่ได้เลยบ่เพดานได้ตัวไ้เนี่ยตัวพอเป็นตาใสแป้นปูแป้นปูคอสองค้างเด้เอ,อ ข่าวจเบ่กือบเบิดบอะนนั้นดกือบเบรเือ้ยกองได้โอ้คนลงไปหล่ไลโหลดเติมแล้วนี่เนาะเรห้องเฮือนเป็นหลังเีนหาตกฮะเีคนหกลือน่ะกินเบิโยห้องหม่างสาผลเนาะ ปีปลายแหละถวายมานี่ก็ได้ยังบบอันโบ,นบมีกำลังแห้งเห็ดพี่น้องเอยปีปลายแหละเพิ่นห้ากระเพมมาะมันนี่ลายเวียกลายงาน<ม>บ้านหน่อยคน้นโมลายผลลายเวียกเห็ดแป่นปูนี่ได้เบิดตีแป่นปูอ่า

ธรรมศาสตร์ประกางมาได้ดีขนาดพี่น้องมีเกิดมกเมีเกิดมีใหญ่แล้วก็มีขยายตัวแล,ยยลลแล้วก็มีผู้ย่อยสไลด์อีกหลังจากที่อันนับไปแล้วหอยสไลด์ได้ดีขนาดเลยนี่นยังเป็นไดเ่าเ,เ,าเสาเสาัวผ่าผ่านะ เนี่เสาควันตัวกลางอันนี้อ่าวันแรกอันกระไรข้นไรว่าวเนาะหยันว่าอยู่มันหอนมันล้นบ่หรือจังได้ผ่าผ่าผ่าอยังนั้นนะแต่แท้ก็เฮือนเป็นลังก็เสียดายอยู่หันแรกผี่น้องเลยค่ะเฮ็ดจังได้นอเขาก็เฮ็ดมาเผื่อเสดายสมนีเบิร์ดไล่เติมมันจะเข้าซองเส้นบาทพูดนี่ประมาณว่า ฮะผ่ากับเสามองได้อยู่กะอยู่กับเสามองบมมีความสุขเออคือเพื่อนห้างนี่นะเดี๋ยวนี้อยู่ก็มีอยยุคนอยู่มันหักเสามันหักมองจักมันเป็นจังใดวันนี้คือคือเมี้เราเองน่ะกับจ้ไเด้ไปปุ๊กเพื่อนน่อยห่านหน่อยอยู่ทางใหม่อีกบ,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 บอกแนะบบมันโบเกนนะคนบบหมัดโบแกน ถือว่าเป็นของรวมวัดเลยแบบนี้เชียงยังฮือๆบอกฮะฮือือยู่อวานอะไรบานประตูองคบนี้ยังดีวะอยู่ด้วย ไม่แกนเด้อะโมได้ไม่ก่ไม่ไม่เก็นไม่กินมได้ว่าบอไปสุดมาแน่เผิ่อแล้วว่าโมแม่มันถดรองมาเห็นบางเราบ่จักพนนน่ารอดอไม่กินโมได้ปุ๊กซาลาแคมน้องนนำบ่ปะเนี่ เหตเหตอยู่ในน้องน้ำบ่กกายบันไดเขาไปใส่บอกท่านน่ะพอคอมผักกาใส่เพิมเฮิมกามีท่านพี่น้องเอฟซีพันธามเขามาเนาะว่าอแม่น้องค่อมขึ้นบังหทยเคยพ่ไปอยู่เพื่อนลังงลังหนึ่งนั่นที่บมมีคนอยู่เนาะสาเหตุที่น่ะ บได้หายอยู่กันย้อนว่าแ่าเมย์พนทวายขวัดแล้วหลักพ่นกันได้ทามเอื่อยกับไอ้เอื่อยพายกับไอ้แล้ววา่าเพื่อนฝ่าผ่านี้เสิเอาบบตามความสมัครใจของลูกลูกวา่าอยู่ไปกับยาหมันบอสงบสุขนะยาหมันออกห่อนออกล้นยามันมีแนวเป็นไปฮะนะก็เลยว่าบบเอาแ่าเมย์ก็เลยเมื่อลูกล้านบบเอาก็เลยทวาเยเป็นคลองรวมคลองบ้านคลองเมืองเนาะ ทั้งบ้านเมืองเอาไปนำใส่เห็ดสลาวัดว่าศาสนาเพราะได้สร้าวบ้านได้หับใส่พ้นประโยชน์ต่อไปเป็นแนวนนัดนอพี่น้องใสก่ก้อนไวแน่ลุงมากว่าประตูนั่น กินบานนะโอ้กินคือเอ้เาไกาไกางตัวนี้นะพี่น้องพี่ผ่าผ่าเนี่นี่ทางเทิงกับจนแหว่งเลยทางเทิงเนาะ สว่วงอันะฟ้นตกเดือนหาเดือนหกฟ้นตกใหม่ๆอะนะเป็นลมเป็นพนนะแต่ถ้า้เพื่อนลังนี่กับบรด้มีผู้อยู่ได้มีแต่เส้านางแล้วมาอ่าถิดได้ทีเแล้วมาบ้านแล,ล้วเราก็ขึ้นมานอนนะนะถิดได้ทิบรด้มาแล้วก็ป้าบรด้มีคนนอนแล้วก็บ,บริด้มีวัตถุอียังมีแต่กระดานไฟเนาะกระดานไฟสายไฟในเสาบอนถีผ่าผ่าฝ่ากัาน ลงลรถบ่อมุนมุนกับมุนตัวได้อ่านไหนก้าตัวได้อาบ่าได้ลแลละก็ะยาเท่านั้นแหละคนผู้ทั้งในเด้อเรน่ะนี่แหละพี่น้องสิงที่แน่นอนคือสิงที่บนแ่น่นเนาะ ยกตก็อย่างคือเพื่อนสร้างบ้านซองข้ามีอยู่ในมือแท้ๆแต่ว่าขาดสิโบเมนข้องเฮามันกับโบเมนของเฮ้าพี่น้องมันก็ต้องไปเป็นข้องผู้อื่นหรือว่าไปเป็น,เป,นเปลี่ยนเจ้าอยู่ดียังก็คือกันพี่น้องเลยปานคนเฮ้านาะยังมีความยานลื่นแก่งแย่งแข่งคันกันกันกบเบิง่งเอาซัมนี่แะละพี่น้องเลยสิ่งที่ว่าเป็นข้องเฮาแท้ๆแต่สุดท้ายมันกับโบเมนท้องเฮ้า นี่จากเฮื่อนกรสิกายเป็นซาลาวัดอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนีนไม่นองความกระสิคอจบไว้สำนี้ก่อนนะพี่น้องพบพ,พ,พ่อ,พอกันคลิปหนะ้า ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อยพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอ,อนี้มีความข้อก้าวเขา้เขามาสบายดี